ปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องทำงาน ตรงหน้าเขามีภาพถ่ายทางอากาศกองพะเนิน เขาหยิบแว่นขยายขึ้นมาส่องดูภาพที่ถ่ายจากเครื่องบิน เป็นภาพพื้นที่แถวนครสวรรค์ ไม่มีอะไรพิเศษ แค่ทุ่งนาต้นไม้และหมู่บ้าน แต่แล้วเขาก็หยุดชะงัก ในภาพมีรูปทรงประหลาด เป็นวงกลมขนาดใหญ่ ล้อมรอบพื้นที่หลายร้อยไร่ เหมือนมีคนวาดวงกลมยักษ์ไว้บนพื้นดิน รูปทรงแบบนี้ไม่ใช่สิ่งธรรมชาติสร้างขึ้นได้ ชายคนนั้นชื่อนิด หินชีระนันท์ อดีตอธิบดีกรมผังเมือง และเป็นนักโบราณคดีสมัครเล่น สิ่งที่เขาเห็นในภาพถ่ายทางอากาศวันนั้น จะนำไปสู่การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โบราณคดีไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย เมืองที่หายไปนานกว่าพันปีกำลังจะถูกค้นพบอีกครั้ง และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณในดินแดนไทยไปตลอดกาล นิดไม่ใช่นักโบราณคดีมืออาชีพ แต่เขามีทักษะพิเศษอย่างหนึ่ง นั่นคือการอ่านภาพถ่ายทางอากาศ ในยุคนั้นการถ่ายภาพจากเครื่องบินเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด และนิดเป็นหนึ่งในคนไทยไม่กี่คนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ เขาใช้กล้องส่องภาพสามมิติจ้องดูภาพถ่ายทางอากาศทีละแผ่น พื้นที่ที่เขาสนใจอยู่ระหว่างนครสวรรค์กับลพบุรี ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ สิบหก กิโลเมตร วงกลมที่เขาเห็นในภาพมีลักษณะเฉพาะมาก เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมมน เกือบจะกลม ล้อมรอบด้วยแนวร่องลึก นิดรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ มันคือร่องรอยของคูเมืองโบราณ แต่เมืองอะไร สร้างเมื่อไหร่ ใครเป็นคนสร้าง นิดตัดสินใจลงพื้นที่สำรวจด้วยตัวเอง เขาเดินทางไปยังตำบลจันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ถึง สี่ ครั้งในปีเดียวกัน เดือนเมษา มิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคม แต่ละครั้งเขาพาทีมนักวิชาการไปด้วย รวมถึงอาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภชจากคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร สิ่งที่พวกเขาพบเกินความคาดหมาย พื้นที่ที่นิดเห็นจากภาพถ่ายทางอากาศ ปัจจุบันชาวบ้านเรียกว่า โคกจันเสน เป็นเนินดินสูงท่ามกลางที่ราบลุ่ม เมื่อลงสำรวจจริง พวกเขาพบร่องรอยคูน้ำคันดินล้อมรอบชัดเจน คูน้ำกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ล้อมรอบพื้นที่ขนาด เจ็ดร้อยคูณแปดร้อย เมตร คิดเป็นเนื้อที่ประมาณ สามร้อย ไร่ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า ทุกครั้งที่ขุดดินทำนาหรือปลูกบ้าน จะเจอของแปลกๆอยู่เสมอ บางทีเป็นเศษกระเบื้อง บางทีเป็นลูกปัด บางทีเป็นชิ้นส่วนโลหะแปลกๆ ชาวบ้านไม่รู้ว่ามันคืออะไร บางคนเก็บไว้ บางคนทิ้งไป แต่เมื่อนักโบราณคดีมาถึงทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง มีการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นทางการ นำโดย Bennett Bronson นักโบราณคดีชาวอเมริกัน ร่วมกับทีมนักวิชาการไทย สิ่งที่พวกเขาค้นพบทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง เมืองจันเสนไม่ได้มีอายุแค่ร้อยปีหรือสองร้อยปี แต่มีอายุมากกว่า สองพัน ปี เก่าแก่กว่ากรุงสุโขทัยเกือบพันปี และเก่าแก่กว่ากรุงอยุธยาอีกมาก ที่สำคัญกว่านั้น จันเสนไม่ใช่แค่หมู่บ้านเล็กๆ แต่เป็นเมืองใหญ่ที่มีอารยธรรมก้าวหน้า มีระบบชลประทาน มีการค้าขายกับต่างแดน และมีความเชื่อมโยงกับอาณาจักรใหญ่ในยุคเดียวกัน แต่คำถามสำคัญคือ ทำไมเมืองที่รุ่งเรืองขนาดนี้ถึงหายไปจากประวัติศาสตร์ การขุดค้นของบรอนสันเผยให้เห็นว่าจันเสนมีพัฒนาการยาวนานถึง หก ระยะ เริ่มตั้งแต่ยุคโลหะตอนปลาย ราวพศสามร้อยสี่สิบสี่ ถึง ห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นคือประมาณ สองร้อย ปีก่อนพุทธกาลเลยทีเดียว ในยุคแรก คนที่อาศัยอยู่ที่นี่รู้จักใช้เหล็กและสำริดแล้ว พวกเขาทำเครื่องปั้นดินเผา ฝังศพพร้อมของอุทิศ แสดงว่าสังคมเริ่มซับซ้อนขึ้น มีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย จากนั้นเมืองก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ระยะที่ สี่ ราวพศเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เป็นช่วงที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นยุคที่จันเสนติดต่อกับอาณาจักรฟูนัน อาณาจักรโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยุคนั้น หลักฐานที่พิสูจน์เรื่องนี้คือ ตราประทับดินเผาที่ขุดพบที่จันเสน ตราประทับเหล่านี้มีลวดลายและรูปแบบเหมือนกับที่พบในอินเดียและแคว้นฟูนัน นั่นหมายความว่าจันเสนเป็นจุดเชื่อมต่อการค้าระหว่างอินเดียกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเมืองท่าในแผ่นดินที่รับสินค้าจากทะเลมาผ่านทางแม่น้ำเจ้าพระยาและลำน้ำสาขา ลองนึกภาพดูครับ กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน พ่อค้าจากอินเดียล่องเรือท่ามหาสมุทรนำสินค้าและวัฒนธรรมมาถึงดินแดนสุวรรณภูมิ สินค้าเหล่านั้นถูกขนส่งต่อทางแม่น้ำผ่านเมืองต่างๆ จนมาถึงจันเสน ที่นี่เป็นชุมทางการค้า เป็นจุดกระจายสินค้าไปยังพื้นที่อื่นๆ แต่ความรุ่งเรืองที่สุดของจันเสนมาถึงในระยะที่ ห้า ราวพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ยุคทวารวดี ยุคทวารวดีคือยุคทองของจันเสน ในช่วงนี้การขุดคูน้ำคันดินล้อมรอบเมืองอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันข้าศึก แต่เพื่อจัดการน้ำ พวกเขาขุดบึงขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออกของเมือง กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ยาว สองร้อยสี่สิบ เมตร เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปี ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือคันคูหนุมาน ซึ่งเป็นระบบระบายน้ำที่ซับซ้อน แสดงให้เห็นว่าคนจันเสนมีความรู้ด้านวิศวกรรมชลประทานสูงมาก พวกเขาควบคุมน้ำได้ทั้งฤดูแล้งและฤดูฝน ไม่ให้น้ำท่วมเมือง และไม่ให้ขาดน้ำในหน้าแล้ง โบราณวัตถุที่พบในยุคนี้มีมากมาย สิงโตดินเผา รูปปั้นพระนางลักษมี พระพิมพ์ต่างๆ ทำมาจากหิน และที่พิเศษสุดคือเครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายเฉพาะ พบที่จันเสนและลพบุรีเท่านั้น แสดงว่าจันเสนมีช่างฝีมือเป็นเอกลักษณ์ ไม่ได้ลอกเลียนจากที่อื่น จันเสนยังเป็นเมืองพุทธศาสนาอีกด้วย พบหลักฐานการนับถือพุทธศาสนามากมาย ทั้งพระพิมพ์ ชิ้นส่วนพระพุทธรูป และธรรมจักร สอดคล้องกับลักษณะของเมืองทวารวดีอื่น ๆ ที่นับถือพุทธศาสนา แต่แล้วทุกอย่างก็จบลง ระยะที่ หก ราวพศ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประชากรในจันเสนเริ่มลดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเมืองก็ร้างไป ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า จันเสนร่างไป หลังจากการตั้งเมืองลพบุรีขึ้นเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ ในช่วงที่อาณาจักรขอมแผ่อิทธิพลเข้ามาในดินแดนนี้ ผู้คนอาจย้ายไปอยู่ที่ลพบุรี ซึ่งเป็นเมืองใหญ่กว่า มีความสำคัญทางการเมืองมากกว่า จันเสนจึงค่อยๆถูกทิ้งร้าง ป่าขึ้นปกคลุม ดินทับถม จนไม่มีใครรู้ว่าเคยมีเมืองใหญ่อยู่ตรงนี้ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น ในสมัยรัชกาลที่ ห้า มีการสร้างทางรถไฟตัดผ่านพื้นที่นี้ ผู้คนเริ่มอพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ ทั้งคนไทย คนจีน คนลาว และคนอีสาน พวกเขาไม่รู้ว่าใต้ดินที่ตัวเองเหยียบอยู่ มีสมบัติอายุกว่า สองพัน ปีซ่อนอยู่ และเมื่อมีคนมาอยู่มากขึ้น ก็เริ่มมีการขุดพบของโบราณบ่อยครั้ง บางคนเก็บไว้ บางคนขายให้พ่อค้าของเก่า โบราณวัตถุล้ำค่าหลายชิ้นสูญหายด้วยวิธีนี้ จนกระทั่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พระครูนิสัยจริยคุณ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า หลวงพ่อโอด เป็นเจ้าอาวาสวัดจันเสน ท่านเป็นพระนักพัฒนาที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เมื่อเห็นว่าโบราณวัตถุถูกขุดขึ้นมาแล้วกระจัดกระจายไปทั่ว ท่านจึงเริ่มรวบรวมเก็บรักษาไว้ที่วัด หลวงพ่อโอดบอกชาวบ้านว่า ถ้าขุดพบของโบราณให้นำมาถวายท่านหรือขายให้ท่าน แทนที่จะเอาไปขายให้พ่อค้าต่างถิ่น ท่านใช้เงินส่วนตัวซื้อโบราณวัตถุที่ชาวบ้านขุดได้ เพื่อไม่ให้สูญหายออกไปจากชุมชน ด้วยความพยายามนี้ หลวงพ่อโอดรวบรวมโบราณวัตถุได้จำนวนมาก และท่านมีความฝันที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ เพื่อเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบ้านเกิดตัวเอง ปีพศ สองพั พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลวงพ่อโอดเริ่มโครงการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ศรีจันเสน โดยออกแบบให้ชั้นล่างเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ท่านมรณภาพในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก่อนที่โครงการจะเสร็จสมบูรณ์ พระครูนิวิตธรรมคันธ์หรือหลวงพ่อเจริญ เจ้าอาวาสรูปต่อมา สานต่อเจตนารมณ์ของหลวงพ่อโอด จนพิพิธภัณฑ์จันเสนเปิดให้บริการในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยใช้งบประมาณจากศรัทธาของประชาชนทั้งหมด ไม่ได้ใช้เงินภาครัฐเลย วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์จันเสนอย่างเป็นทางการ นับเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชุมชน ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์จันเสนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ จัดแสดงโบราณวัตถุตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จนถึงยุคทวารวดี ทั้งเครื่องปั้นดินเผา ตราประทับ เครื่องประดับ โครงกระดูกมนุษย์โบราณ และอีกมากมาย สิ่งที่น่าสนใจคือ โบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่สุดที่ขุดพบที่จันเสน ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานชาติพระนคร นั่นคือตราประทับดินเผาที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในอารยธรรมอินเดียประมาณกลางพุทธศตวรรษที่สิบ เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงถึงการติดต่อค้าขายระหว่างจันเสนกับอินเดียโบราณ เรื่องราวของจันเสนสอนอะไรเราหลายอย่าง มันบอกเราว่าดินแดนไทยมีอารยธรรมเก่าแก่มากกว่าที่เรียนในตำรา มีเมืองที่รุ่งเรืองมากก่อนสุโขทัยและอยุธยานับพันปี เมืองเหล่านี้ไม่ได้โดดเดี่ยว แต่เชื่อมต่อกับโลกภายนอก ค้าขายกับอินเดีย กับฟูนัน กับอู่ทอง และที่สำคัญที่สุด มันบอกเราว่า บางทีสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดอาจซ่อนอยู่ใต้เท้าเรา รอคนที่มีสายตาพิเศษมาค้นพบ เหมือนที่นิดหินชีรนันท์ค้นพบเมืองจันเสนจากภาพถ่ายทางอากาศ ใครจะรู้ว่ายังมีเมืองโบราณอีกกี่เมืองที่ยังไม่ถูกค้นพบ ซ่อนอยู่ใต้ทุ่งนา ใต้หมู่บ้าน หรือใต้ถนนที่เราขับรถผ่านทุกวัน และถ้าวันหนึ่ง คุณมีโอกาสไปนครสวรรค์ ลองแวะไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์จันเสนดูครับ ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วลองนึกภาพว่ากว่า สองพัน ปีก่อน ตรงที่คุณยืนอยู่นี้เคยเป็นเมืองที่คึกคัก มีพ่อค้าจากอินเดียมาค้าขาย มีช่างฝีมือกำลังปั้นเครื่องปั้นดินเผา มีพระสงฆ์กำลังเทศนาธรรม เมืองนั้นหายไปแล้ว แต่ร่องรอยยังอยู่ รอให้เราเรียนรู้ รอให้เราเข้าใจ ว่าเราไม่ได้มาจากความว่างเปล่า เรามีรากเหง้า มีบรรพบุรุษที่สร้างอารยธรรมมากก่อนหน้าเรานับพันปี คำถามคือ เราจะรักษามรดกเหล่านี้ไว้ให้คนรุ่นต่อไปได้หรือเปล่า